จะบอกไอ้จุงบอกตัวเองว่าฟังเยอะๆพูดน้อยๆทำอะไรคิดเยอะๆถ้ามีเวลาว่างก็คือไปเรียนภาษาซะแล้วก็ รักตัวเองให้มากๆนะ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นคือเขาก็ <laughs> จริงๆเขาอะรู้ผลมาก่อนคือตอนนั้นแบบผมอะเรียนออนไลน์อยู่ แล้วเขาก็โทรมาว่าแบบเฮ้ยนี่แบบเราได้เล่นคู่กันแล้วนะอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่วันแรกๆเขาก็โทรมาหาผมว่าแบบเออเราจะได้คู่กันไหม First impression ของดังนะครับ ก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นรุ่นพี่ผมก็เลยแบบยกมือไหว้นำมาก่อนเลยโอ้สวัสดีครับคือเขาอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่เดินเข้ามาในห้อง casting วันนั้นคือวันนั้นอะมีอยู่3คนบวกเขาก็เป็น4
วันแรกที่ได้เจอก็คล้ายๆดังแหละครับที่ว่าเจอกันปุ๊บก็รู้สึกว่าเอ๊ะ อายุมากกว่าเราหรือเปล่านะอะไรเงี้ยแต่พอคุยก็อ๋ออายุเท่ากันนี่นาอะไรเงี้ยครับก็วันแรกอย่างที่ดังบอกก็รู้สึกว่าก็สนิทเลยก็วันนั้นก็แบบเที่ยงคืนก็ยังโทรไปหาแบบไปหาเขาว่าอารมณ์แบบเฮ้ยคือวันแรกยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นคู่ใครอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบพวกผมก็เหมือนสนิทกันแล้วไงก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยน่าเล่นคู่กันน่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็ นั่นแหละครับก็เลยก็ดีเป็น first impression ที่ดีครับ ค่อนข้างเยอะเยอะเยอะเลยครับเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่า พอเหมือนอยู่ในวงการนะครับเราจะแค่แสดงอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องเหมือนแบบ มี skill รอบด้านเรื่อยๆครับหรือว่าจะเป็นเรื่องภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาแบบต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อแบบสื่อสารกับคนนะครับก็
สำหรับคน พวก international fans ใช่เราก็อยากคุยให้ทั่วส่วนของผม
ใช่ครับ
วินัยความอดทนจริงๆก็เหมือนที่จุงบอกอะ skill รอบด้านคือแบบร้องเพลงอะไรก็ต้องเรียนเต้นก็ต้องเรียนเหมือนต้องแบบต้องโตอะต้องเรียนแบบเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นคือจริงๆถ้าเกิดแบบไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยดังก็จะแบบเป็นเด็กน้อยของมามีไปเลยนะครับ
อยู่เหนือดราม่าก่อนจะทำอะไรก็ต้องคิดเยอะๆแล้วก็ แคร์ให้มากขึ้นครับแบบคิดให้มากขึ้นเอาใจเขามาใส่ใจเรา
คอมเมนต์ที่แบบเราแบบอาจจะไม่ถูกใจเงี้ยเราก็จริงๆแบบด้วยแบบ mental health อะไรเงี้ยเราคงแบบมองข้ามพวกแบบ
อ๋อ
negative อะไรอย่างงี้
คือเหมือนบางอย่างบนโซเชียลมีเดียครับมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะบางครั้งมันก็เสพผิดวิธีหรือว่าเสพเยอะเกินไปมันก็ toxic สำหรับเราอะไรอย่างงี้ครับถ้า toxic มากๆแล้วถ้าด่ามาตรงๆแบบนั้นก็ผมบล็อกครับ
เลี่ยงไปเลยดีกว่า
ความฝันมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่แบบสูงสุดจริงๆก็คือก็อยากเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่รักของคนทั่วโลกครับในฐานะนักแสดงครับก็อยากให้
ในฐานะนักแสดง
ทุกคนที่รับชมผลงานของพวกเรามีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับผลงานของพวกเราแบบถ้าแบบในซีรีส์แบบมีความสุขก็มีความสุขไปด้วยกันถ้าแบบมันเศร้าก็เศร้าไปด้วยกันอะไรกันใช่
enjoy ไปกับพวกเราด้วย เศร้าไปด้วยกันอยู่ด้วยกันไปก่อนมีความสุขแน่นอน
ใช่ ก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ
อยู่กับพวกเราไปนานๆครับ
ก็ถ้าคิดเครียดก็เปิด Twitter ดูได้ครับ
เปิดแล้วยิ่งเครียด
มุมนี้ก็ดีนะครับโอเค
มุมนี้ก็ได้นะมุมนี้ได้อยู่นะ
แสงดีใช่ไหม
อืม
ไม่ค่อยมีเวลาเลยครับไม่ค่อยมีความรักเรื่องความรักเลยครับ
นี่
ทุกวันนี้ทำงานอยู่กับเขาก็มีความสุขดีครับ
มุมมองความรักเอาจริงๆก็เหมือนกันเลย
อ่า
เหมือนกันเลยก็แบบก็เน้นทำงานครับตอนนี้ก็เน้นทำงานเรียนเรียนแค่เรียนก็เยอะแล้วจริงเราก็ต้องมาทำงานด้วยก็แบบจริงๆก็แบบดีใจได้ทำสองอย่างนี้พร้อมกัน
มีความสุขครับช่วงนี้
Happy
Happy
Happy Life
Happy สำหรับผมนะครับ ผมยังไม่พร้อมแต่ถ้ามาก็ไม่ติด
นี่
ครับ
ครับผมนะครับก็ไม่พร้อมเหมือนกันอย่างที่บอกว่าตอนนี้คือแบบค่อนข้างแบบไม่ได้อินกับความรัก เออใช่ต้องผ่านคุณแม่ด้วย
ไม่ ที่ไม่อินอ่ะไม่ที่ไม่อินไม่ใช่เลยนะกลัวแม่ ใช่เพราะว่าดังก็แบบมีคุณแม่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใครเข้ามาคุณแม่ก็ต้องสแกนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เนี่ยคนนี้สแกนเต็มที่
อืม
<laughs> คนนี้เข้ามาแม่ก็ต้องสแกน
อืมแล้วเป็นไงผ่านไหม
ไม่รู้ลองไปถามเอง
ผ่านไหมผ่านไหม
ไม่รู้ไม่ได้คุยกับแม่ไง
ในความรู้สึกเป็นไง
ได้อยู่มั้งอาจจะได้
อยากเจอดิ
ได้
ชัดเจนหน่อยดิชัดเจนหน่อยดิ
ยังตอบไม่ได้ครับตอนนี้ต้องดูไปก่อน
อ่าก็ได้ก็ได้อ่า ก็ได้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  สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ผม ชอบมาก ชอบมากจริงๆไม่รู้นะอาจจะเป็นเพราะซีรีส์ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยไม่รู้ทุกคนคิดยังไงนะแต่แบบผมดูแล้ว ผมก็รู้สึกอินนะสนุกดีแล้วก็แบบรู้สึกแบบใจมัน
พองโต
อิ่มฟู ให้มันพองโตครับ
ใจพองโต
เป็นโรคหัวใจไม่ใช่นั่นแหละครับชอบครับชอบชอบชอบครับ ชอบ
ของดังดังก็ชอบมาก
ชอบชอบซีรีส์เหรอ
ชอบมาก ชอบคุณ
เฮ้ย
ดังชอบซีรีส์ดังชอบซีรีส์นี้มากเรื่องแล้วแต่ดาวเนี่ยคือดังอ่ะคือก็วนไปดูเลยแบบวนดูทุก EP
อ่า อย่าตัดนะครับอย่าตัดนะครับผมอยากเห็น
วนทุก EP
ถ้าผมเป็นคาบคลื่นจริงๆนะจะบอกคาบคลื่นว่าไอ้หนูอ่อนหัดมากจริงๆนะอ่อนหัดจริงๆนะ
อ่อนหัด
หนูต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นผมผมคงแบบถ้าเป็นคาบคลื่นที่มีจังหวะขนาดนั้นอ่ะผมคงแบบบอกไปแล้วอะครับ
happy เลย
ใช่
จบ EP แรกเลย
อาจจะจบไปตั้งแต่ EP แรกเลยด้วยซ้ำ
ไม่ต้องบินไปเยอรมันละลืม
เออไม่ก็คือจูงแขนนะ
เรียนต่อเออ
ไม่ต้องไป อะไร
ก็อย่างดาวเหนือเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะเสียก็บอกไปเลยว่าชอบ
แต่เขาก็ทำนะ
เออเขาก็ทำแต่หมายถึงดังอะเอาจริงๆอะดัง ไม่สารภาพดีกว่าเพราะถ้าเกิดแบบยิ่งแบบเป็นเพื่อนกันนานขนาดนั้นอะ ดังไม่อยากเสียเพื่อนคือเพื่อนยังไงก็ต้องอยู่ได้นานกว่าครับ
Friend zone เหรอ
อืม friend
Friend zone สินะ
yeah friends เยอะๆดีกว่าครับ
ฝึกสมาธิมั้งครับผมอะสำหรับผมนะ จริงนะฝึกสมาธิค่อนข้างอย่างนี้เลยนะเพราะว่ามันต้องเป็นตัวละครที่นิ่งๆมากๆแล้วแบบพอมันนิ่งมากๆบางครั้งเราก็กลัวว่าแบบคนดูอาจจะไม่เข้าใจตัวละครใช่แบบต้องแบบไปฝึกว่าแบบ คือแบบแค่ต้องมองตาก็ต้องรู้แล้วว่าอ๋อ
รู้ใจมองตาเรารู้ใจ
ไอเนี่ย ไอเนี่ยแบบมันคิดอะไรไอเนี่ยมันแบบ มันมีความสุขนะต่อให้ตามันนิ่งมากๆแต่มันต้องรู้ว่ามันมีความสุข
ส่วนของดังอ่ะจริงๆแล้ว ดาวเหนือจะเป็นตัวละครที่ react ค่อนข้างชัดเจนคือเอาเป็นว่าเก็บทรงไม่อยู่ก็คือแบบ happy ก็คนก็จะรู้ว่าตัวละครเนี้ยมีความสุขเสียใจคนก็จะรู้ว่าตัวละครนี้มีแบบยังไงมีความเศร้าดาวเหนือมันจะแบบจะมีความแบบ ค่อนข้างเวอร์ happy ก็ happy ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบพี่นิวอ่ะผู้กำกับก็ให้ไปดูพวกแบบการ์ตูนพวกการ์ตูนที่แบบ react แบบเยอะๆอะ เราก็แบบพยายามเป็นพวกตัวละครพวกนั้นเอามาใส่ในดาวเหนือ
ยากสุดใช่ไหมครับยากสุดคือสะพานครับเป็นซีนร้องไห้แล้วก็เป็นซีนที่บท ของดังค่อนข้างยาว แต่ระหว่างที่บทของดังค่อนข้างยาวนั้นตรงนั้นอ่ะมันก็แบบผมก็แอบเกร็งๆแอบแบบเขาเรียกว่าอะไรแอบกดดันตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นแบบ คือแบบจังหวะร้องไห้มันต้องดีอ่ะก็เลยอาจจะเป็นซีนที่ ยากสำหรับพวกเรา
ใช่สำหรับพวกเราเลยนะพวกเราเลยอันนี้ผมก็คิดเหมือนกัน
แต่ก็ชอบแล้วก็ประทับใจนะ
ใช่
ไม่ยากนะครับ
ไม่ยากครับไม่กี่เทคผ่านแล้ว
อืมจริง
อืม
ไม่แบบมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เขินแบบมันไม่มันก็เขินนะช่วงแรกนะช่วงแรกมันก็เขินแต่แบบมันพอถ่ายไปเรื่อยๆ
หลังๆมันชิน
มันชินแล้วอ่ะใช่ไหม มันชินแล้วจริง
อืมชินจนทุกวันนี้ก็ต้องมาแบบ
ๆทุกคน
มากอดเล่นยังไม่เขินเลยเนี่ย
อืม
อืม
น่าดูนะ เห็นไหม เห็นไหม ก็นี่ก็ไม่เขินนะ
มีฉากต้องจูบจริงใช่ไหม จูบจริงไหม
ฮะ
จูบจริงไหมเวลาตอนถ่าย
โอ้โหไม่เหลือครับ
จุบ โห
<laughs> จูบจริงครับจูบจริง
แฟนคลับก็เหมือนแก้วแล้วกันครับ แฟนคลับก็เหมือนแก้วแล้วกันแล้วพวกเราเป็นน้ำ
เออใช่ พวกเราเป็นน้ำที่รวมกันแล้วนะ
ที่เขาจะโอบอุ้มเราไว้นะครับ แล้วก็เราก็เป็นน้ำที่ให้ความสดใสบนโลกใบนี้
นี่แล้วเขาก็จะกอดเราไว้เหมือนในแก้วไฮยะ
ครับ ไฮยะ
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 ชื่อนี่ก็แบบคิด
ชื่อ
<laughs> ชื่อนะครับชื่อว่าอะไรครับดุงจังนะดุงจัง
ดวงจันทร์ดวงจันทร์
ก็แบบเอาจริงๆเนี่ยก็มาที่มาของดุงจังเนี่ยก็คือ ดังจุงบวกกับ จุงดัง ใช่มาบวกกันก็ได้ดุงจังซึ่งแบบหลายคนก็เรียกผิดด้วยไง
ใช่ แล้วเวลาแบบอวดอะไรอย่างเงี้ยครับมันแบบดังจังแบบดุงอะไรนะดังจุงอะไรอย่างเงี้ยมัน
ดังจุงดังจุงเบย
แล้ว มันมงคลเนี่ยแบบอะไรแบบมีความมีชื่อเสียงมีอะไรอย่างเงี้ยครับมีความดังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบกลายเป็นดุงจังแล้วก็ชื่อก็มันค่อนข้างน่ารักด้วย ที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ก็เป็นครั้งแรกเลยครับก็ดีใจครับเสียงตอบรับ feedback ก็คือค่อนข้างดีเลยตอนแรกนะวันแรกที่แบบปล่อยออกมาผมคิดว่าแบบน่าจะคนฟังสัก 50,000 ก็ดีแล้วนะของสำหรับผมนะแต่ตอนนี้ก็2 ล้านกว่า
ณจุดนี้
2 ล้านกว่าๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบขอบคุณทุกคนที่เข้าไปฟังแล้วก็แบบชื่นชอบใน
2 ล้าน
เพลงนี้นะครับ
แล้วแบบตอนเพลงนี้ขึ้นมาก็แบบ เพราะขนลุกเลยนะฮะขนลุกแบบโอ้โหคนร้องนี่แบบต้องเสียงสวรรค์
โอ้
<laughs> เสียง
ตายแล้วขึ้นมาสวรรค์
ตายแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นแหละนั่นแหละมันแบบกลมกล่อมดีใช่แล้วแบบอารมณ์สื่อถึงเพลงอ่ะก็ดีครับ
ฮะ อ่ะ
แล้วแต่ดาวหรือว่า ภาษาอังกฤษ
ไม่ อะ
ไม่ใช่ My Starlight เอาไหม
<laughs> อีกรอบนะ
ก็มีแล้วแต่ดาวหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเป็น
สไตล์มาใหม่ครับผม
ครับผม
ก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับคาบขึ้นกับดาวเหนือวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
ฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย